สวัสดีเมื่อเช้า StepGeek ครับวันนี้นดุดเอาตัวมาให้เล่นให้ดูกันอีกแล้วฮะตัวนี้ชื่อว่า Smartisan นะฮะคนไทยก็เลยออกเสียงว่าสมาธิสั้นนะฮะตลกมากๆนะอันนี้จริงน้องพิมพ์ก็พูดเหมือนกันนะสมาธิสั้นตอนแรกก็ขำแต่ว่าคนในเพจก็โอเคอะชอบเหมือนกันก็เลยชื่อสมาธิสั้นเรียกสมาธิสั้นแล้วกันนะเจ้าสมาธิสั้นเนี่ยก็เป็นแบรนด์ที่อันนี้คนในวงในนดุดบอกมาว่าที่เมืองจีนเนี่ย ขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าจะไปขายดีที่ประเทศอื่นเป็นหลักนะฮะนดุดก็เลยพยายามนั่งดูว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันเป็นยังไงนะแล้วมันดีขนาดไหนนะฮะเท่าที่ใช้มาตอนนี้ประมาณสัก3 4 5 วันอาทิตย์หนึ่งได้มั้งนะขอบอกว่านดุดชอบมากนะฮะอย่างแรกเลยนะคือตัวนี้เนี่ยช่องใส่ซิมเนี่ย มันไม่มีให้เห็นนะฮะต้องขันน็อตเนี่ยฮะขันน็อตออกด้านล่าง2อันนะแล้วใส่แล้วปลดฝาหลังออกมากึ๊กแล้วใส่ซิมนะ แล้วน็อตนี่เป็นน็อตแบบ iPhone นะฮะก็ต้องใช้ไขควง iPhone ขันออกมานะฮะตัวนี้ก็ออกแบบมาดีมากๆนดุดชอบและเป็นมือถือที่แปลกฮะเพราะว่าปุ่ม power อยู่ด้านบนใช่ไหมปุ่ม power เนี่ยอยู่ด้านบนถูกแต่ว่าข้างๆมีปุ่มเหมือนกัน2ด้านอันนี้ด้านหนึ่งมีอย่างนี้อีกด้านหนึ่งก็มีเหมือนกันนะฮะข้างขวาเนี่ยเอาไว้เพิ่มเสียงลดเสียงฮะแบบนี้ นะส่วนข้างซ้าย เอาไว้เพิ่มแสงลดแสง มีมือถือไหนในกระทำบ้างอ่ะเจ๋งวะล่ะ น่าดูโคตรชอบอ่ะมันบอกเลยว่าชอบมากๆนะฮะโอเคเดี๋ยวมาดูความพิเศษของเจ้าตัวนี้บ้างดีกว่าว่ามันมีอะไรพิเศษบ้างนะฮะอย่างแรกเลยฮะที่จะต้องบอกว่าก่อนที่คุณจะหามาซื้อนะฮะหนึ่งเลย launcher เปลี่ยนไม่ได้ launcher คืออะไรหน้าตาตรงนี้เปลี่ยนไม่ได้ฮะคือมันจะถูกล็อกมาด้วย launcher ของเขาฮะคือคุณไปโหลดอื่นมาก็ติดตั้งไม่ได้นะ แปลกไหมล่ะนะฮะเนี่ยฮะจะมีตัวของ launcher setting อยู่ทางนี้นะเดี๋ยวให้ดู นี่นะฮะจะมีแบบ original แบบ9 grid นะฮะก็คือเป็นแบบ9ช่องอ่ะเป็นตาราง9ช่องนะฮะนี่แบบ16 grid นะฮะก็คือเนี่ยเป็นเบราว์เซอร์เฉพาะเขาเลยซึ่งนั่นแหละว่านดุดไม่ชอบเพราะว่ามันอะไรก็ไม่รู้นดุดก็เลยต้องเข้าไปที่ setting ใหม่ เปลี่ยนเป็นแบบ original นะฮะ แบบนี้แทนนะเนี่ยฮะแบบที่กดปุ่มเลือกเอานะฮะ ปุ่ม home นะฮะปุ่ม back แล้วก็ปุ่มเมนู3ปุ่มนี้เป็นแบบกดแบบ manual นะไม่ใช่ touch อะกดแบบกึกๆอะนะ นี่เลยนะฮะนดุดก็เจออะไรมากมายฮะ9 grid 9เลย เนี่ยฮะแบบ9 grid นะฮะ36 grid ก็มี81 grid ก็มีโอ้ นะฮะมีธีมฮะมีธีมเขามีธีมของเขานะหลายแบบนดุดเอาแบบ brown แล้วกัน use นะฮะไม่มีเมนูไทยนะฮะจริงๆมันมี ROM multi ด้วยนะฮะนดุดแอบเห็นอยู่แต่ว่าขี้เกียจลงครับพูดตามตรงตอนแรกมาไม่มี Play Store ฮะนดุดก็ต้องไปโหลดจากตัวนี้ฮะ Market ของ Smartisan เนี่ยก็พิมพ์คำว่า Google ลงไปเลยนะฮะก็เนี่ยมี Play Store ให้โหลดก็โหลดมาเลยนะฮะใช้ได้เลยแล้วมันจะให้เรา restart หนึ่งรอบก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะฮะส่วนตัวอื่นงั้นก็ใช้ Google Installer ของคุณเอเล็กเฉียงเนี่ยในการเพิ่มเข้าไปเช่น Google Contact ต่างๆนั่นเองนะจ๊ะการโหลดแอปต่างๆก็คือว่าปกตินะฮะก็สามารถเข้า Play Store ได้ปกติแล้วนะฮะถึงนะฮะผมต้องบอกว่าเร็วเครื่องค่อนข้างเร็วนะฮะแต่ค่อนข้างจะรับประทานแบตเตอรี่พอสมควรนะฮะแต่เมื่อคุณรู้ spec แล้วคุณก็รู้สึกว่าไม่แปลกใจแล้วที่ทำไมมันกินแบตนิดหนึ่งเพราะว่า spec ค่อนข้างเร็วนะฮะเปิดตัวที่เมืองนอกฮะของนดุดที่ได้มาเป็นตัว 4G LTE นะฮะ32 กิกเพิ่มเมมไม่ได้นะฮะมือถือรุ่นนี้เพิ่มเมมไม่ได้นะฮะ ความเร็วนั้นเป็น Snapdragon 801 ฮะเร็วมากมากเลยทีเดียวนะฮะถามว่าแพงไหมถ้าเทียบกับ spec ค่อนข้างแพงฮะเป็น Full HD ฮะจอ 5 นิ้ว นะฮะ RAM 2 กิกนั่นเองนะฮะแบตเตอรี่ตัวนี้นะฮะถ้าจะรู้จักพี่อยู่ประมาณ 3,000 หรือเปล่านะฮะเดี๋ยวขอเช็คอีกทีหนึ่งนะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเรามาดู spec ด้วยกันแบบ ละเอียดยิบๆเลยดีกว่านะว่า Smartisan นะฮะหรือว่าสมาธิสั้นของเรานั้นเป็นยังไงนะก็เป็น Snapdragon 801 นะฮะ RAM 2 Storage มีแบบ 16 กับ 32 นะฮะและหน้าจอเป็นแบบ JDI นะฮะก็คือ จอเดียว 1 plus 1 อ่ะ คือมันจะไม่ร้อนจอมันจะไม่ร้อนนะฮะเป็น Full HD นะฮะแบตเตอรี่ 2,570 มิลลิแอมนะฮะเป็น Smartisan OS ก็คือเป็น Android นั่นแหละไม่ต้องมาพูดเยอะหรอกฮะ โอเคคราวนี้ตัวที่อยากให้ดูครับก็คือตัวของกล้องนะฮะกล้องเนี่ย เป็นเซนเซอร์ไม่บอกเหรอฮะเนี่ยฮะมาแล้วครับเป็น IMX 214 เป็น Exmor RS นะฮะเป็นแบบ CMOS ค่า F เมื่อกี้นะดูไปเช็คมาอยู่ที่ 2.0 อ่ะจริงๆด้วยนะฮะไฟแฟลชเป็น LED นะฮะ ความละเอียด 13 ล้านนะฮะสำหรับเซนเซอร์ตัวนี้นะฮะวิดีโอ frame rate per second ที่ 30 กล้องหน้านะฮะอยู่ที่ 5 ล้านนะฮะเป็นแบบ BSI Plus นะก็คือถ่ายในที่มืดได้ดีและแน่นอนว่าเราดูเช็คมาแล้วว่ามันดีจริงๆนะฮะ แล้วก็รูรับแสงอยู่ที่ 2.4 นะฮะด้านหน้าเลนส์เขาเนี่ยมีองค์ประกอบถึง 4 ชิ้นนะฮะเป็นเลนส์4ชั้นนะฮะ4ชิ้น4ชิ้นต้องบอกว่า4ชิ้นเนาะเซนเซอร์ตัวนี้นะฮะเขาบอกว่าใช้ metal oxide ด้วยนะเอาว่าอย่าไปรู้มันเยอะเลยฮะเพราะว่ามันดีแล้วกันนะฮะตัวอย่างภาพถ่ายดีกว่านี่น้องดุดไปถ่ายภาพมาบอกเลยว่าโอ้โหถ่ายปุ๊บเนี่ยชอบเลยนะฮะอย่างเช่นรูปนี้เป็นต้นนะฮะ รูปนี้เนี่ย เป็นการถ่ายที่โอ้โหดีอ่ะดีเลย อย่างรูปนี้ฮะรูปนี้เนี่ยนะดูไปถ่ายในห้างมานะฮะก็เป็นรูปหูฟังนะฮะถ่ายออกมาเนี่ย ความคมชัดนี่ดีมากๆคือเอาเป็นว่านาดูเป็นหนึ่งในมือถือที่มีกล้องดีมากๆตัวหนึ่งแล้วกันของ ที่นาดูเคยจับมาเลยนะฮะมาดูแบบ real time บ้างว่าเป็นอย่างไรนะฮะเอาอะไรถ่ายดีอะ นี่แล้วกันนี่ฮะคิตตี้เนี่ยฮะ เอาคิตตี้เนี่ยถ่าย นะฮะ จับโฟกัสล็อกได้เร็วฮะปึ๊บมาแล้วฮะ ปึ๊บนะฮะหาย ชึบแล้วความคมชัดนี่เยี่ยมมากๆเดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้ากันบ้างดีกว่าเป็นยังไงฮะกล้องหน้าเป็นเลนส์วายฮะเริ่มนะฮะเป็นเลนส์วายด้วยน่ารักสดใสมากๆนะฮะแล้วให้สีสันที่ดูเนียนนะฮะเนียนมากๆนะฮะ เช็ดเลนส์หน่อยโหดูดีขึ้นเยอะเลยเพราะว่ามันเช็ดเลนส์ไงมันก่อนจะถ่ายนี่เช็ดเลนส์กันบ้างนะได้เลนส์วายดีกล้องหน้าดีมากแล้วดูบอกเลยว่าดีมากๆนะฮะส่วนลูกเล่นอื่นๆอะไรก็มันไม่ค่อยมีฮะตัวนี้จะเป็นมือถือที่ไม่ค่อยมีลูกเล่นของกล้องเท่าไหร่นะฮะก็คือส่วนใหญ่เน้นโกกดคล้ายๆ iPhone นะฮะแล้วก็ white balance ไม่มีเพี้ยนเลยนะฮะตัวนี้ white balance ไม่มีเพี้ยนเลยนะฮะคือค่อนข้างดีมากนะฮะเป็นหนึ่งในมือถือที่ดีมากๆฮะ เราต้องเล่นเกมให้ดูไหม ควรจะใช่ไหมจริงๆ Snapdragon 801 นี่ไม่ต้องเล่นให้ดูก็ได้นะ ฮะแน่นอนว่าถามว่านดุดมีขายไหม ไม่มีฮะ หายากของเมืองจีนหายากมากนะฮะ เอามาให้ดูว่าเฮ้ยของจีนดีๆก็มีนะอะไรอย่างเงี้ย อันนี้นดุดลองเล่นวันนั้นโอ้โห ดีเลยอะเกมนี้ลื่นใช่ มาดูกัน Snapdragon 801 นะฮะ ก็เครื่องก็จะ ทำไงให้ทำอะไร ฟัน นี่ ว้า โอ้โหเอฟเฟกต์ ฟันหัวแบะฟันหัวแบะ ไม่ได้กินผมหรอก ทำไงต่อ ก็เป็นเกมสนุกสนานนะฮะเล่นกันแบบ โอ้เป็นไง โหมันเป็นเกมที่บูล้างผลาญมากๆเลย ไป เอาว่าเล่นเกมลื่นแล้วกันนะไม่ต้องเป็นห่วงเลยสำหรับใครที่ต้องการเล่นเกมนะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สุดยอดนะฮะส่วนเรื่องฟังเพลงนะดุดว่ามันก็อันนี้ก็พอใช้ได้นะแต่ว่าก็ยังไม่มีข้อมูลระบุว่าใช้ชิปเสียงอะไรนะฮะ ก็โอเคนะ Smartisan นะฮะทิ้งไว้แค่นี้แล้วกันทัชดีมากนะฮะก็ดีโอ้โห เป็นนดุดตอนนี้กลายเป็นเครื่องหลักนดุดไปแล้วครับเพราะว่า จอดีเลยมากๆนะฮะกล้องนี่ดีเลยทั้งหน้าและหลังนี่ถือว่าดีเลยอ่ะนดุดชอบเลยนะฮะตามนี้เลยนะสวัสดีฮะเร็วด้วย801